สวัสดีครับครับวันนี้ก็มีบริการส่งรถนอกสถานที่นะครับ ด้านหลังผมนะครับจะเป็น รถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่นิยมกันมากนะครับจะเป็น Cab 4 LDA 1.9 สีบรอนซ์เงินนะครับ วันนี้ผมก็มาส่งที่ สถานที่ที่หนึ่งที่มีรถซิ่งเยอะมากนะไม่บอกว่าเป็นที่ไหนนะให้เดากันเอาเองนะหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวรถกันนิดนึงนะครับ ไป ฟุบข้างหน้าเลยตัวนี้จะเป็น Cab 4 LDA นะครับ 1.9 สีบรอนซ์เงินนะครับเป็นตัวเตี้ยนั่นเอง คันนี้นะครับโอ้ทรงหล่อๆเลย สำหรับคันนี้นะครับก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนในส่วนของ ล้อแม็กนะครับเป็น ล้อแม็กของเวล รัดด้วยยางซูแม็กนะครับด้านหลังก็จะเป็น ล้อแม็กเวลเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับจัดทรง ลงนะครับด้านหน้า2นิ้วนะครับหลัง4นิ้วครับสุดอัตราตัวนี้ จริงๆมันสามารถลงได้อีกนะแต่ว่าสเปคนี้กำลังสวยแล้วก็ขับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ จาก 4 LDA สีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ราคารถเปล่าจะอยู่ที่ 786,000 บาทไม่รวมอุปกรณ์แต่งนะครับตัวนี้ เห็นไหม กันชนด้านหลังก็ถอดออกครับ สายซิ่งต้องถอดออก ไงสวย ตัวเตี้ยเนี่ยมันดีอย่างคือตรงที่ถอดกันชนหลังออกเนี่ยมันไม่ต้องใส่ฝาปิดท้ายนะครับ สำหรับรถตัวเตี้ยนะครับแต่ถ้าตัวสูงเนี่ยถ้าถอดออกมัน แล้วไม่ใส่ฝาปิดท้ายเนี่ยมันจะดูไม่สวยงามเลย ชื่อให้ดูทรงอีกทีหนึ่ง ดินแดนรถซิ่งนะครับที่นี่ หน้า2นิ้วนะครับหลัง4นิ้วทรงประมาณนี้เลย ขับง่ายไม่ขูดไม่อะไรทั้งนั้นยึดเกาะเหนียวแน่นอน สวัสดีครับเซลสวัสดีครับผมเป็นไงบ้างรถ ใช้งานดีไหม อย่าแต่งเยอะนะเดี๋ยวเมียบ่น โอเคก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Cab 4 LDA นะครับคันนี้ก็ สายคีนเน้นใช้งาน สวยๆเรียบๆพาดูภายในนิดนึง Cab 4 LDA ออปชั่นพอแล้วสำหรับตัว LDA นะครับ ก็จะมีหน้าจอพร้อมกล้องมองหลัง แล้วก็ พวงมาลัย multifunction นะครับนะ จากที่โชว์รูมผมมาที่นี่ก็ประมาณ 200 โล ไปเดากันเอาเองนะ ว่าที่ไหน ไม่อยากบอกดินแดนรถซิ่ง นะครับ เห็นไหม แต่ถ้าเป็นตัว LDA เนี่ยเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้ จริงๆสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้ แต่หลายๆคนก็ชอบเบาะผ้าเพราะว่ามัน นิ่มนั่งแล้วก็สบาย แต่เบาะหนังมันก็ป้องกันฝุ่นได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเค สำหรับโปรโมชั่นคันนี้ครับ 55,000 พร้อมจบ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ พร้อมออกรถพร้อมแต่งแบบนี้เลย ล้อเวลรัดด้วยยางซูแม็ก โหลดหน้า 2 นิ้วหลัง 4 นิ้ว จบไป 55,000 ไม่บวกเพิ่ม บอกสู้โควิดไปเลย นะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีคลิปรถแต่งอะไร เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูอีกครั้งนึงครับ สวัสดีครับ